สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มีลิ้นแดงสีขาวอีกคันครับ <coughs> วันนี้มีลิ้นแดงสีขาวอีกคันนะครับ ผมลิ้นแดงสีขาวมุกครับคันนี้ เป็นหุ้มครับ เขียวลิ้นแดงด้านล่าง ด้านบนก็จะเป็นหุ้มสีดำด้านนะครับ หรือว่าออกสีเทาๆนะครับ All New ISUZU MU-X ปี 2020 นะครับ แม็กตัว Ultimate นะครับ เสริม แบบเงางามมากครับ กระจกมองข้างครับ ไฟเลี้ยวติดกับกระจกมองข้างนะครับ มีสเกิร์ตด้านข้างครับ แต่งมือจับประตูรถครับ เป็นคาร์บอนนะครับ เป็นแต่งชุดเป็นหุ้มนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านท้ายก็เดิมๆครับ เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น 4 วินนะครับ 4x4 ครับ พร้อมส่งมอบอีกคันครับ โลโก้ CWD นะครับ 4x4 All New ISUZU MU-X สีขาวมุกครับแจ่มๆครับ ท็อปสุดครับตัวนี้ รายละเอียดนะครับ ตัวนี้คือที่แต่งเสริมนะครับ หุ้มด้วยชุดขอบคาร์บอนนะครับ เป็นงานหุ้มนะครับ โอเคครับ ถ่ายให้ดูคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางครับ เป็นตัวอย่าง หากลูกค้าสนใจก็ทักมาได้ครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ